เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Carfting and Building นะ ช่วงนี้อาจจะ ไอบ่อยนะครับก็ขอไป เพราะว่า ป่วย นะ ก็ จะมาบอกว่า ไม่ครับช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้อัดนะฮะ เนี่ย จนกว่าจะนอนเที่ยงคืน ถ้าห้าทุ่มห้าทุ่มคืออาจจะนอนเพราะว่า เนี่ยมันเวลาสี่ทุ่มห้าสิบสี่ทุ่มห้าสิบ ผมอัดคลิปให้คุณดูเพราะว่าผมผมเพิ่งลงคลิปใหม่ไปเมื่อหนึ่งชั่วโมงเมื่อประมาณแปดโมง นี่ยังลงแม้แต่ลงไปนานแล้วลงตั้งแต่เที่ยงคืนแต่มันคลิปมันไม่มันเป็นอะไรไม่รู้ ไอคลิปมันเพิ่งลงได้ตอนเช้าของวันนี้นะ เป็นคลิปบัตรไตปืนใหม่นะฮะ เอ็ม พี แปดสองบาลี เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวปืน เอ อาร์ ที่มาเวอร์เป็นสไตล์พาร์มาติเมื่อ เมื่อซีซั่นที่แล้วนะ ผมยังไม่ได้รีวิวผมไม่ค่อยมีเวลา นะฮะก็เลย เอามาค้าให้คนดูก่อน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยจริง เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา บ้านยังเหมือนเดิม อ่ะจะมาบอกแผนว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้อ่านนะ อาจจะคิด ผมว่าไก่ไม่ได้สี คือจะมาบอกว่า จะ เคลียร์นะ ทั้งหมด ผมจะมาเคลียร์ตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ วันนี้เป็นวันที่ห้าผมไปนอนแล้ววันนี้ผม วันเดียวผมชอบเล่นผมก็เล่นไหมครับ นี่เพิ่งกลับมาเล่นเลย ผมกะว่าผมจะดูนี่ถาวร นะฮะ ก็เดี๋ยวเรา จะมาผมจะมาบอกว่าช่วงเนี้ย ผมอาจจะไปอัดใหม่ครับอาจจะไปอัดเกมอื่นก่อนเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยอยากเล่นใหม่ครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเล่นแล้วแล้วเป็นคนเป็นคนที่เบื่อเบื่อง่าย เลยเบื่อไหมครับไม่ค่อยอยากเล่นนะ ถามว่าอยากเล่นไหมก็อยากเล่นอยู่นิดนึงอยากอ่านในคนหนูเพราะว่า อี พี สองเราเพิ่งลงไปอันนี้ อี พี นี่เป็น อี พี สามมาบอกเราเรื่องมาบอก มาบอกเรื่องที่จะทำในอนาคตนะ โอ้ย ไอหนักมาก ไม่เข้าใจว่าดาวทุกเสาร์เลยผมจะชอบผมจะชอบป่วย ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะโอ้โห ทำไมเป็นงี้ เราเคลียร์ทาง โอ้โหหิมะเยอะมาก เดี๋ยวเราจะที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมาบอกด้วยอาจจะบอกใครคลิปนะ วันนี้ที่เราเข้ามาเนี่ย ผมจะทำตรงนี้ ผมจะขุด ผมจะทำเป็นสะพาน เดี๋ยวเราคิดว่าเรารีบทำสะพานเลย ก็ คลิปหน้าเป็น อี พี สี่ อันนี้เป็น อี พี สามนะฮะ อี พี สามเนี่ยพอว่าจะลงพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ผมสอบปลายภาคแล้ว ก็จะปิดเทอมแล้วนะ จะปิดเทอมมหนึ่งนี่ผมไม่ได้ใจผมต้องไปแก้สูตรแก้อะไรหรือเปล่าโอ้โหเรียนว่ากิน เออผมงานเนี่ยผมไม่ส่งผมต้องไปแก้สูตรแก้รอ เนาะ มันมีไม้เหรอ ขุดไม่มีแล้ว ต่อ เฮ้ยมันเป็นลายเป็นน้ำแข็งอะ อืมเลือก เราต้องหาไม้ด้วย ไม้ไม่พอ ไม้ มีอยู่ สองสแต็กกับ อี สี่สิบสี่โอเคได้อยู่ ขออภัยฮะโฆษณา ผมไม่ได้ปิดเน็ต โอ้ยเหี้ยน้ำแข็งไหวจัด ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตผมอาจจะเอาลง mod ด้วยนะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมไปมันก็แหลกๆอ่ะ ถึงจะเป็นรุ่นดีๆก็ถึงจะเป็น Infinix ก็เถอะ คือผมใช้ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันดูแปลกๆหน่อย หรือไม่ก็อาจจะ ในอนาคตผมอาจจะ เปลี่ยนโทรศัพท์เป็น อาร์ โอ จี Phone เก้า โทรศัพท์รุ่นดีๆ เช่น iPhone iPhone ในอนาคตผมอาจจะซื้อมาอัดคลิปด้วยนะ แต่แต่ส่วนใหญ่ผมน่าจะเอา อาร์ โอ จี Phone ก็เอาเอาโทรศัพท์รุ่น อาร์ โอ จี เพราะมันจะอัดคลิปดีกว่า iPhone อาจจะไว้ไลฟ์สดไว้อะไรนะ เพราะตอนนี้ผมก็เก็บผ่อนเครื่องนี้อยู่เครื่องใหม่นะ อาร์ โอ จี เอ้ยเออไม่ใช่ Infinix พอผ่อนครบเนี่ยผมจะเก็บตังค์ซื้อ อาร์ โอ จี Phone อะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันราคากี่บาท ผมเป็นคนที่อยากได้โทรศัพท์เป็นโทรศัพท์ gaming แล้วผมจะชอบนะ ส่วนใหญ่ก็อยากได้โทรศัพท์ดีๆโทรศัพท์ gaming โทรศัพท์แรงๆอัดคลิปได้อะไรเงี้ย ในอนาคตผมไม่แน่ใจว่าจะ มีคลิปใหม่จะเล่นกับเพื่อนหรือเปล่าผม คือมันมีคลิปเดียวที่เล่นกับเพื่อนคือไอ้บีมนะ ถ้าคุณจะถ้าคุณจำได้ช่วงเมษาพฤษภา อ่า ไม่มีใครเข้าซื้อมาให้กูด้วย ผมไม่แน่ใจว่าผมอาจจะอัดเก้าสิบเก้าคนกับเพื่อนนะเพราะว่ามันเริ่มอัปเดตใหม่ ตอนนี้ใกล้ถึงเอ่อหมู่บ้านแล้วนะ อ๋อ อ๋อ อาจจะเออนะทุกคนเพราะผมไม่ค่อยได้เล่น อาจจะเล่นมองเล่นไม่เก่งเล่นไม่เออเอาของไปแล้ว เจ็บคอมากเลย มันไอทั้งวันก็จะเจ็บเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้อะไรหรอก คลิปหน้าเอ้ยไม่ใช่ขอไปฮะคลิปหน้าจะเป็นเกมบัตรไซนะ บัตรไซเอ่อรีวิวปืน เอ อาร์ ที่มาใหม่ที่ผมลงคลิปไปล่าสุดอะ ล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้ว ไอคลิปเอ่อรีวิวรีวิวปืนอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ผมอ่านไม่ออกแต่มันน่าจะเป็น เอ็ม ซี เอ็กซ์ เพียสักอย่างนะ เพราะทรงมันเหมือน เอ็ม ซี เอ็กซ์ อะไรสักอย่างจำไม่ได้ โอ้เราคอยดูคลิปพี่อาร์ตพี่อาร์ตปืนลมมา ใช่ที่ผมชอบมากคือพี่อาร์ตแกเล่น Warzone ไง แล้วผมมันเคยมี Warzone ในโทรศัพท์แต่ตอนนี้เขาปิดไปแล้วเพราะว่า ก็หลายๆอย่างที่คุณคุณน่าจะรู้นะ โทรศัพท์มันไม่มีใครเล่นไม่มีใครอยากเล่นไม่มีอะไรไม่รู้จะไงกับเขา ผมก็ไม่รู้จะไงนะเพราะว่า ตามสภาพ บอกว่าตรงเนี้ยอาจจะเอาเอาไป ตรงเนี้ยอาจจะเป็นเอาอาจจะเอาออกนะเป็นที่เก็บของที่อะไร บ้านจริงๆเนี่ย จะอยู่นู่น จะสร้างอยู่แถวๆนู้น เดี๋ยวทำทางก่อน ก็จะแรกๆเลยนะฮะ บ้านจริงๆ ทรมาน เรื่องอย่างเป็นคนที่ป่วยง่ายนะโอ้โหก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ เป็นคนที่แพ้ภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้ครับ ประมาณนั้น ตรงนี้ผมน่าจะกลับเร็วนะเพราะว่ามันวันสอบปลายภาค ผมเรียนโรงเรียนอภรวิทยาลัยนะจังหวัดสมุทรสาครไม่ใช่สมุทรสาครสมุทรสงครามนะฮะ เป็นโรงเรียนมัธยมชื่อดังในย่านอัมพวานะ ก็มันมีโรงเรียนก็มันมีอยู่โรงเรียนเดียว สมุทรสงครามเนี่ยมีเอ่อโรงเรียนดังอยู่สามโรงเรียนนะฮะก็คืออัมพวันวิทยาลัยศรัทธาสมุทรถาวรานุกูลนะฮะ แต่เด็กเข้าเยอะสุดน่าจะเป็นถาวรานะว่าตอนสองพันสอง แต่ว่าศรัทธามันแค่สองพันหนึ่ง อัมพวันแค่หนึ่งพันสองหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยใช่ไหมผิด อ่าตรงนี้ ตรงเกาะเนี้ย มันจะทำเป็นบ้านเป็นบ้านของผมเอง อาจจะ หรือว่าเราจะเป็นนู้นดีกว่า ตรงนี้ทำเป็นรั้วพวกรั้วฟาร์มพวกอะไรนะ ตรงนี้ผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เอาละ ทุบไปก่อน เพราะในอนาคตเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะทำอะไร โอเคเรา ไปเอาของ ก็คือคลิปนี้ผมอัดไปกี่ ผมอัดมาไม่เกี่ยว สิบเอ็ดนาทีละ อันนี้ที่รับ โอ้ย ไม่เอาเหมือนเป็นที่รับเลยตรงนี้จริงเพราะว่าผมจะสร้างที่รับตรงนี้ที่เก็บของที่เก็บอาวุธพวกเก็บดาบอะไร โอเคแล้วเราไปคราฟไอ้นี่ก่อนเอ่อ หมู่บ้านนี่ผมกะว่าจะไปหาขนมปังนะ ว่านี่คือเราอยู่ในโหมดไอ้นี่ แต่ถ้าผมตายในอีถ้าผมตายนะในสักสี่ อี พี คือเราจะเริ่มต้นใหม่เลยนะ อันนี้เราโหว่าจำคำผมไว้นะ ถ้าผมตายผมจะเริ่มต้นใหม่หมดนะ เหมือนถือว่าเขียนเดี๋ยวไปเอามา ถ้าเราถ้าเราเพราะถ้าผมไม่ใช่เรา ผมตายเริ่มต้นใหม่ทันที นะฮะ โอ้ยมันดรอปด้วยนะ แต่ อยู่บ้านผมเลยก็ตามนี้นะ เดี๋ยวเรากลับไปนอนก่อนวันนี้ก็ใกล้วันที่เจ็ดละวันนี้วันที่หก ยังเป็นไง พอวันนี้ ทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ นั่นมันมีลาวาไหม ตรงไหนมันมีลาวาเดี๋ยวผมว่าจะปลูกอาหาร โฆษณาโฆษณาจะมาบ่อยนะผมไม่ได้ปิดเป็น นะ อ๋อตัวพักโลก ฟังแค่มันจะไหม้ไหม ไม่หรอกไม่เหลือ ทำไมอย่างนี้มันไม่ไหม้ มีถังน้ำหรือเปล่าประเด็นตรงนี้ เอาน้ำแบบ แถวบ้านนี่แหละเขียนไปไหนไกล ยังไม่ได้ทำน้ำ infinity เลยนะผม มาหมด โอ้เกมกวนตีนผมละ ขออนุญาตนะ ขุดเชี่ยแล้วนั่น ได้ละ เสียงอะไรวะ โอเคเราจะปลูกชูการ์เคนนะผมว่าผมไปเอาตรงนั้น เดี๋ยวช่วยเห็นตรงนี้ พวกนี้คือที่ปลูกชั่วคราวนะ ชั่วคราวแบบถาวรไอ้เหี้ยเอ้ยเรื่องอะไรครับบอกว่าจะบอกว่าอะไรจะทำใหม่ไอ้เหี้ยยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย โอ้ยเหี้ยมืดครับ เดี๋ยวผมไปเอาชูการ์เคนตรงนี้กัน มาอย่างวันนั้น มันก็ดับเหมือนเดิม ผมมาขอโทษ อย่าเข้ากองไฟนะไอ้เหี้ยไม่ได้กองไฟ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมทำทาง ไปครับที่ขุดเอ้ยเอ้ยผมชุดโอเคก่อน ระหว่างนี้ได้ไหม ได้ ปลูกไม่มีอะไรที่เก่งค่ะ โอเค เดี๋ยว เอามาแค่นี้ก่อน สำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเพื่อข้ามไปวันที่เจ็ดเลย ผมว่าผมจะทำกระจก กระจกแบบนั้นหรือเปล่า ก่อนไปนะ ไอสัตว์เนี่ย กระจกแบบสมัยก่อน มันทำง่ายนะอย่างเงี้ยดูง่ายด้วย ชอบผมชอบเพื่อนยังตัวผมชอบอยู่แล้วนะ อ่ะ โอเค เพราะว่าผมทำน้ำผมเอ่อน้ำ อินฟินิตี้ในบ้านดีไหม ก็นี่คือบ้านของผมนะฮะดูก็หลงโป้งเลย อ้าวเฮียยังมีถ่านอยู่เดียวอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาไม้มาต่อนะ นี่ผมต่อเลยก็ได้จริงแล้วที่เหลือช่างแม่ง โอเคไว้อย่างเงี้ยนะฮะ คลิปหน้าเนี่ย
หัวใจของความสำเร็จในอนาคตของลูกอยู่ตรงไหน
ขอไปนะฮะโฆษณามันชอบขึ้น
หนูอยากดูแลหัวใจทุกคน
ผมก็ไม่อยากปิดเน็ต
แม่
ค่ะ
ผมใครทักมาแฟนเพจคน
สนับสนุนฉันเลือกไฮ
ดูจันทัก
คิว Plus Super Go
มานะ ก็ขออภัยทุกคนนะ แต่คลิปหน้าอาจจะปิดนะเน็ต ก็ผิดนะ โอเค อาจจะแหลกๆแล้วนะครับผมก็เนี่ย ผมว่าผมก็เปิดทำไมมันแหลกๆโอเควันนี้เป็นวันที่เจ็ดของเกมนี้นะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา เอ่อ สร้างบ้านใหม่นะ ถ้าผมว่างนะก็จะเอาจะเอ้ย โอ้ผมเก็บของรหัส เก็บของไว้เรียบร้อยอันนี้ขวานเราจะตัดไม้ไปเลยแปลงในนี้นะ เดี๋ยวของเราจะไว้ในนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บ เพราะว่าตอนนี้ของผมยังไม่ค่อยเยอะ เอาไว้ในนี้ก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยววันวันที่ผมว่าจะคลิปเนี่ย จะมาบอกอีกทีว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะ คือที่ที่จะบอกคืออ่าบอกเลยคลิปนี้เลยนะคลิปนี้คลิปหน้าก็จะมีบอกไปเรื่อยนะ คลิปนี้ เราได้สร้าง ชูเปอร์เคน แบบย่อมนะฮะ แต่ตรงนั้น แล้วก็สร้างทางเดินนะฮะ แล้วก็แผนใหม่คือผมจะสร้างเอ่อบ้าน หลังใหม่ ก็คือทางตรงยาว <coughs> ทางตรงยาวไปตรงนี้เลยนะ ไปเรื่อยๆเลย ไปใช่ไหมผมจะออกจากหมู่บ้านเพื่อไปหาที่ ไปทำทางไปเรื่อย แล้วก็ จะคิดว่าจะสร้างแถวๆนี้เราต้องหาอะไรต้องหาหญ้ามาปลูกก่อนเออ อาจจะเคลียร์ตรงเนี้ยอ่ะตรงเนี้ยทำเป็นบันไดแล้วตรงเนี้ยจะเคลียร์พื้นที่ มันมีบล็อกอะไรไหม มาวางให้มันรู้เลยเออมันไม่รู้อีก อ่ะวางบล็อกไว้นะเรียกว่าเราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ เคลียร์ให้หมดเลยนะแล้วก็จะไปปูให้มันเรียบๆเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าไอเรืองูนั้นมันผมสำรวจไปยังเลย ไอเดี๋ยวอาจจะเอาขุดไม้จากเรือลำนี้มาด้วย ผมเห็นมันล่มนาน <laughs> มันเหมือนถ้าใครรู้จักเออไทยเรือไททานิกนะฮะ แล้วเรือพี่น้องของเรามันมีสามเรือใช่มันมีสามลำใช่ปะคือมี อะไรวะ เรือโอลิมปิกไททานิกอันเนี้ยแล้วก็บิทานิกคือเรือน้องสาวสุดเลยแต่เรือลำใหญ่มาก เนี่ยผมว่าใช่ <laughs> ไม่รู้มันเอียงดิ ก็เหมือนมันเคยตื้นบนบกไหมไม่เอามีอะไรไหม ไม่น่ามีนะ เออศีรษะ โอ้โหน่ามีนะผมเข้ามาฟาร์มมาเนี่ย อาจจะมาขุดไม้ตรงนี้เพื่อไปทำอะไรที่ดีนะฮะ อาจจะไว้ฟาร์มไว้ทำอะไรได้ครับที่ของครับเลย โอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรก็เตรียมตัวนะฮะคลิปนี้คลิปนี้ ขอแอบขออนุญาตแอบในบ้านนะ คลิปหน้าก็อาจจะมีสิ่งอาจจะมี การทำอะไรเยอะแยะกว่านี้นะฮะคลิปนี้ผมก็อัดมาประมาณ ใครเปิดประตู สองยี่สิบนาทีกว่านะ ก็คลิปหน้า คลิปนี้เราทำอะไรบ้างวะคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าอาจจะมีการสร้างบ้านการทำฟาร์ม ไอ้บ้านไอ้บ้านที่ใต้ดินนะผมอาจจะทำเป็นห้องเก็บของ ห้องนอนผมว่าเรากลับบ้านหรือว่า เราไปในแถวหาอะไรทำนู้นนะแล้วเรากินเราเลยกลับบ้านไม่ทันเราก็อาจจะนอนในนั้นได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ รอติดตามนะฮะ ก็อย่าลืมนะทุกคนจำความไว้นะถ้าผมตาย ในซีรีส์นี้ขออภัยนะครับไม่ใช่
แม่ ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก การผ่าคลอด ฉันจึงเลือกให้
ไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ
คิวซูเปอร์โกพลัสสี่
ถ้าผมตายในซีรีส์นี้เท่ากับเริ่มใหม่ทั้งหมดนะฮะ เปิดโลกนี้ผมอาจจะพอพอตายแล้วใช่ไหมผมอาจจะเอาอะไรมาระเบิด <laughs> เอาทีทีมาด้วยนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ